เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A53 5G โทรศัพท์มือถือ 5G ในราคา 6,000 บาท กับชิปเซ็ต Dimensity 720 พร้อมกับหน้าจอลื่นไหล 90Hz แบตเตอรี่ 4,040 มิลลิแอมป์ OnePlus เปิดตัว OnePlus Nord N10 5G LINE FRIENDS Special Edition Box Set สุดพิเศษในราคา 11,490 บาท ขายในไทยเท่านั้นด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็น เวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ
Let's see what I've got inside.
พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์จีน 2 รุ่นและใน rate ราคาที่ 6,000 กับ rate ราคาหมื่นนะครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno 5 Series ทายาทสมาร์ทโฟนตระกูลยอดฮิตนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุด Oppo ประเทศจีนก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ในตระกูล A Series ของเขาบ้าง อย่างเช่น OPPO A53 5G ครับ OPPO A53 5G ชูโรงในเรื่องของความสามารถในการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode ทั้ง SA แล้วก็ NSA ชิปเซตที่ใช้เป็น MediaTek Dimensity 720 ครับ จับคู่กับ RAM 2 รุ่นครับ ก็คือ RAM 4 และก็ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 เท่ากัน ตัวเครื่องบางเพียงแค่ 7.9 มิลลิเมตรเท่านั้น โดยหน้าจอเจาะรูนะครับ ขนาดใหญ่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ทั้งยังมาพร้อมกับค่า refresh rate 90 Hz ด้วย ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่เงางาม และมีกล้องหลังถึง 3 ตัวเลนส์หลัก 16 ล้านพิกเซล เลนส์ macro ถ่ายภาพระยะใกล้ 4 เซน แล้วก็ Portrait 2 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,040 มิลลิแอมป์เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง มาพร้อมกับระบบ Android 10 ColorOS 7.2 เวอร์ชันใหม่ครับ OPPO A53 5G มีให้เลือก 3 สีด้วยกัน ได้แก่สีดำ สีม่วง สีเขียวครับ กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,299 หยวน หรือประมาณ 5,900 บาทเท่านั้น ราคาเบามากๆเลยนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 7 ปี OnePlus นะครับ ได้มีการจัดเซอร์ไพรส์เอาใจแฟนๆ เปิดตัว OnePlus Nord N10 5G LINE FRIENDS Special Box Set ที่มีการวางจำหน่ายแค่ประเทศไทยเท่านั้นแบบ Exclusive สุดๆ แถมราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่เพียงแค่ 11,490 บาทเท่านั้น ตัวเครื่องของ OnePlus Nord N10 5G LINE FRIENDS Special Box Set จะไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเวอร์ชันปกติ แต่มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD สีสันสุดแจ่ม 6.49 นิ้ว บนสัดส่วน 20:9 ใหญ่เต็มตาเต็มมือนะครับ เสพคอนเทนต์ได้เลื่อนไหลด้วยหน้าจอ refresh rate 90 Hz OnePlus Nord N10 5G มีกล้องหลัง 4 ตัวครับ เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 และ Monochrome 2 ครับ ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ในการถ่ายภาพ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 690 จาก Qualcomm ครับ พร้อมด้วย RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ128 เพิ่มเมมได้สูงสุด 512 GB และแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วด้วยเทคโนโลยี Warp Charge 30T นะครับ 0 ถึง 70% ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้นครับ สเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus Nord N10 5G นะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอรูหูฟัง 3.5 มิลมีมาให้ไม่ได้ตัดทิ้งไปไหนนะครับ มาพร้อมกับ Oxygen OS และ Android 10 น้ำหนัก 190 กรัม มีสีเดียว Midnight Ice นะครับ สิ่งที่ OnePlus Nord N10 5G เวอร์ชันพิเศษแตกต่างออกไปก็คือแพ็กเกจสุดสวยนะครับ มาพร้อมกับธีม LINE Friend อันได้แก่เคสแหวนติดมือถือนะครับ มาพร้อมกับบัตรของขวัญ Line Point จำนวน 200 แต้ม อุปกรณ์ภายในกล่อง OnePlus Nord N10 5G LINE Friends Special Box Set อันได้แก่ OnePlus Nord N10 5G ครับ เคส LINE Friend แหวนติดมือถือ LINE Friend บัตรของขวัญ LINE Friend ที่มีจำนวน point อยู่ที่ 200 แต้ม ราคาและวางจำหน่ายครับ Box Set ตัวนี้อยู่ที่ 11,490 บาท สามารถหาซื้อได้กับผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ และร้านค้าออนไลน์ ได้แก่ AIS dtac TrueMove S TG Phone Com7 Lazada Shopee และ JD Central Dishop นะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ มีดีไซน์ที่สวยงามมากขึ้นนะครับและนี่ครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย